เฮาอย่าต้มดนครับผมมันสิบ่กรอบ กรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับคือปลาหมึกนี่นะ แซ่บคือน้องงัว โอ้ยครับพี่น้องครับผม แกงเห็ดปวกสายบัวครับผม อยู่บ้านเขาเอิ้นสายบัวครับผม นี่ครับผมอันนี้ผู้เฒ่าเพิ่นว่า สากอย่าค้างคาครกไว้เด้อเพิ่นนะมันบ่ดีครับพี่น้อง มัน เพิ่นสิว่า ผู้เฒ่าเพิ่นว่าไอ้หัวควายสิเฉียกครับผม เดี๋ยวเราก็ตักไอ้ บักพริกครับผม พริกหอมกระเทียมครับผม เราต้องปรุงเครื่องให้มันได้ก่อนครับผมเพราะเห็ดปวกมันอันนี้เร็วครับ จะมี ใบสะโมงครับผม สะโมง ข่าตะไคร้ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน มันเดือดแล้วครับ เดี๋ยวหาผงนัวก่อนครับ โอเค แล้วก็ รอมันเดือดก่อนนะพี่น้องเนาะ เราค่อยชิมเบิ่งครับผม ตอนนี้ผงใส่ผงลงไปแล้วครับผมผงปรุงรส น้ำปลาแดกนัวๆครับปื้อ โอ้เดือดแล้วพี่น้องเดือดแล้ว ชิมก่อนครับ เอ้ยเห็ดปวกครับพี่น้องเอ้ย ยอด เราต้องชิมแล้วครับผม นัวแล้วอ่ะไปใส่หน่อยสิไป รอใส่ครับผม เททั้งพุ่นเลยนี่เททั้งพุ่น ค่อยๆตะแคงลงอย่าเพิ่มนะ แสบแล้วพี่น้องเอ้ย เต็มหม้อครับ ไม่ต้องใส่น้ำลายด้วยพี่น้องไม่ต้องใส่น้ำลาย แล้วก็คนๆลงไป โอ้หม้อแกงหนึ่งอยู่ที่ตัวนี้ โอ้ ยอดพี่น้องเอ้ยเตรียมตัวแล้วครับผมอาหารยอดนิยมครับผม ก่อนจะกินเท่ากับไว้ใส่บาตรเนาะครับพี่น้องเนาะแบ่ง กินฮอดผู้เฒ่าผู้แก่ฮะเราได้กินน้ำเฮาเนาะครับเนาะ แซ่บแล้วครับเป็นอบรอจักหน่อยนึงครับ โอ้ยครับพี่น้อง เฮาอย่าต้มดนครับผมมันสิบ่กรอบกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับคือปลาหมึกนี่นะ แซ่บคือหนองงัว <coughs> ใส่ใบแมงลักลงไปครับผม ใบมะเร็งลัก พริกแกดครับผมแป๊ะ ยอดแล้วพ่อคุณเอ้ย แกงเห็ดปวก มาเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวตักข้าวสู่กันกิน หอมจริงๆ เดี๋ยวครับ ถ่ายรูปมาเบิ่งกันครับผมบู สุดยอด โอ้ยพี่น้องตักแกงไว้ใส่บาตรก่อน แกงเห็ด เห็ดปลวก ของดีของแซ่บๆก็ให้พระได้กินก่อน แมงลักครับผม ลุยกันพี่น้อง บ้านเฮา อ้อมเอิ้นน้องมา นี่
ฮะ
เฮ็ดแม่นี่
ผู้ใดหลับ ผู้ใดหลับตาอุ้มบ่ โอ้เมื่อกี้เขา มากี้เขา เออ โอ้ยหิว ไป นี่ได้กินตอนเช้า กินไปเดียว
คือว่าผมยังต้มดนไปหน่อยนึงพี่น้อง มันก็เลย เดี๋ยวออมแป๊บนึง
กินต้มบ่ กระดูกหมู ตัวนี้อีหยังเรียกว่าสิ
เฮ้ย เอาบรรเลง ตักเลย พี่น้องครับผม มา มาครับผม แซ่บๆ นำกันครับผม ทุกผู้ทุกท่านครับ